ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่ประธานงานบุญคือกัลยาณมิตรวนิดา ครูท กัลยาณมิตรเทพี นุสายรัม และกัลยาณมิตรจอห์น ฟันเดอร์ฮุก โดยมีกัลยาณมิตรวนิดา ครูท เป็นตัวแทนจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยค่ะ กัลยาณมิตรวาสนา ศรีสม กัลยาณมิตรเทพี นุสายรัม และกัลยาณมิตรจอห์น ฟันเดอร์ฮุก เป็นประธานวางพวงมาลาบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ส่วนเจ้าภาพกองบุญผ้าไตรอุทิศได้แก่กัลยาณมิตรแม็กกี้ เอวิตา โคสตันเจอร์ โดยกัลยาณมิตรซาเมีย เบอร์เบอร์ และตัวแทนกล่าวคำถวายผ้าไตร เพื่ออุทิศบุญแด่คุณพ่อโครเนลิส โกตันเจอร์ ซึ่งได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมา ส่วนกัลยาณมิตรภารดี อุบลรัศมี และกัลยาณมิตรประยูร เจียนรำ เป็นเจ้าภาพกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารค่ะ และในโอกาสนี้คณะศรัทธาสาธุชนก็ได้พร้อมใจกันสรงน้ำองค์พระธรรมกาย สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุ สรงน้ำพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร และสรงน้ำดวงแก้วใส ก่อนที่จะรดน้ำขอพรซึ่งกันและกัน โดยทุกท่านต่างก็อวยพรให้แก่กัน พร้อมกล่าวขอขมากรรมต่อกันด้วยค่ะ